นี่ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป Ocean Sky ครับ โดยนั่งเรือสปีดโบ๊ท
อ่า
เนี่ยนะฮะ
หัวอ่ามัน
<laughs>
ชอบมากเลย
แทบจะคนแทบจะเหมาแทบจะเหมาอะฮะ <laughs> แทบจะเหมาครับเนี่ยฮะ โอ้บรรยากาศฮะ
ไปไม่เอา ผู้ดังออกอ่ะ
<laughs> นะครับ นี่ใกล้จะถึงแล้ว นั่งเรือแป๊บเดียว ไม่เกินห้านาที นี่นะครับ น่าเห็นเปล่า บรรยากาศ บรรยากาศดี
ข้างบันไดเอ้ยยาลา
ใช่ ไอ้ไอ้ตา
ปดโธ่ นี่จะถึงแล้ว
ไม่ออก เออโอ้ยไม่กลางอ่ะ เออแล้วตาหัว ผมก็ต้องนั่งข้างหลังถ้านั่งข้างหลังก็นั่งข้างหลัง นั่งข้างหน้ามันสูงไง
ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือแล้วครับ โอ้ จะให้ขึ้นด้านนู้นครับ เอ้า ตีโค้งไกลฮะ โอ้ โอ้ เริ่มจะเมาก่อนแล้วเนี่ย
เออเสียววัววัวเดี๋ยว เออ
นี่
ขาปิ๊กนี่คือพุ่งอะ ขาปิ๊กนี่ก็คือออกทะเลเลยไงเพื่ออาหารปลาพวก
นี่ ใช้เวลาเกือบสามนาที นะเราก็มาถึง Ocean Sky แล้ว กำลังจะขึ้นเรือ
สองคนสอง
ถอดปูนถอดปูนบอกว่าพี่
โอ้ยโทษที
จ้า ปวดจัง
งั้นแค่นี้ก่อน
สามตัวยังไงตรงโน้
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ดเนอะมันบอกอ่ะ
อ่าตอนนี้เราขึ้นมาบนเรือแล้วครับ
มันบอกสี่หกสี่หกเสร็จแล้วก็ตามด้วยเจ็ด
อ่าตอนนี้
เห็นชัดเจน
เออเจ็ดเจ็ดเจ็ดสวยเหรอ
อันนี้ทางเดินขึ้นนะครับ
ก็ดูตั้งจอดเนาะจอดตรงนี้ก็เห็นไทยตรงนี้ก็ได้ไปพัทยาเหมือนกันเนาะ
ข้างบนก็สวยกว่ามั้ง
ไปไปไปรู้สึกข้าปวด จื้อจื้อ
ถ้าเป็นผู้หญิงใส่ส้นสูงมันก็จะดังก๊อบก๊อบแก๊บก๊อบ
ที่ว่านางอะไรนะข้างบนตกอะไร
โห จุคนได้เท่าไหร่เนี่ย
นี่เข้ามาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นชั้นรับรองเหมือน อ่ามอลเลนรูทนะฮะ โอ้ชั้นนี้นะขึ้นมาใหม่
ยี่สิบเอ็ด โอเคเหรอเนาะ
อืม
ใส่ชุดแบบว่าได้เนาะ
อ่าเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับบรรยากาศ Ocean Sky ตอนค่ำนะครับโอ้ยบรรยากาศดีมากๆครับนี่ฮะคุณได้เห็นเลยสวยมากอยากให้มาครับนะฮะดูฮะวิวบนเรือนะครับสวยๆเลยครับสุดโรแมนติกครับนี่นี่ครับอันนี้โต๊ะของเราฮะ
เต็มปากเต็มคำ
<laughs> เอาเลยฮะเต็มปากเต็มคำไปเลยฮะ <laughs> อาหารที่เราสั่งมานะครับไม่ว่าจะพิซซ่าผ้ากุ้งอ่ายำเอ็นหอยนะฮะ
อ่าอ่า เป็นหอยผัดชา หอยผัดชา
เอ็นหอยผัดชาอะไรเนี่ยเฟรนช์ฟราย
อันนี้ยังน้อยไปปลาหมึก
ครับ
ปลาหมึกชุบแป้งทอด
แล้วก็เครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆฮะ
นี่หน่อยนี่หน่อยเองนี่อันนี้เป็น
แต่ละคน <laughs>
signature
อ๋อ signature อันนี้ก็
พัทยาบีชอันนี้ก็
อันนี้ก็
อะไร
Ocean Sky
อ๋อ
นะฮะบรรยากาศนะครับนี่ เคาน์เตอร์บาร์นะฮะ สวยๆไปเลยฮะ เออ สำรองที่นั่ง ถ้ามาที่นี่ขอบอก คุณจะได้บริการที่ เยี่ยมจริง สี่ร้อยบาทคุ้ม คุ้มสุดๆ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกัน